ดนตรีป๊อปสนุกสนุกค่ะเด่นด้วยลูกเล่นของเสียงกีตาร์กับเนื้อหาหยี่ยวน ชวนเปรียบเทียบเก่งค่ะ ก็เรียกว่าถ้าเป็นชาวนัวหรือว่าแฟนคลับวง Tattoo Colour ฟังแค่ intro ไม่กี่วินาทีก็รู้ได้ทันทีแล้วค่ะ ว่าวงดังเขากลับมาแล้วมากับซิงเกิลใหม่นะคะ โดยเพลงนักกล้ามก็เป็นผลงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ชุดที่ เจ็ด ของวงค่ะ Fitness Pop ที่แฟนๆอาจจะแทบไม่รู้สึกว่าทิ้งห่างจากผลงานอัลบั้มก่อน แม้ว่าผ่านมาร่วม สอง ปี หากก็ยังมีเพลงจากอัลบั้มที่แล้วที่ยังติดหูคนฟังนะคะเพราะว่ายังโปรโมทกันต่อเนื่องค่ะบวกกับความสำเร็จจากคอนเสิร์ตใหญ่ไปเมื่อปีที่แล้ว วงเองก็ได้รับเสียงชื่นชมค่ะ ทั้งงาน production ตลอดจนฝีมือการแสดงสด สมฐานะวงดังจากยุค สองพัน นะคะ ที่ยังคงได้รับความนิยมและยังขึ้นแท่น วงดนตรีขวัญใจ Gen Z วัยเรียน หากก็ยังมีแฟนเพลงร่วมยุคค่ะติดตามกันอยู่ค่ะ เป็นโจทย์ให้วง Tattoo Colour เลือกทำเพลงใหม่ในแบบที่ยังคงเป็นตัวเองนะคะ แม้ชุดนี้ค่ะวิธีทำงานจะต่างจากอัลบั้มชุดก่อนเรือนแพที่ถึงกับปิดบ้านอยู่ร่วมกันทำอัลบั้มเต็ม แต่กับชุดใหม่นะคะ สมาชิกเขาบอกว่าไร้แรงกดดัน แม้ยังต้องทัวร์และทำรายการออนไลน์ หากก็อาศัยวิธีเขียนเพลงแบบทัวร์ไปทำไปค่ะ
จริง ๆ เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายขึ้นมากด้วยซ้ำหลังจากที่จบคอนเสิร์ตใหญ่ไปก็คือ เหมือนกับว่าแฟนๆรับรู้แล้วว่าเราเป็นคนยังไง <laughs> แฟนๆรับรู้แล้วว่าเพลงเพลงของพวกเราจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยครับก็คือทำให้เราทำเพลงสะดวกและง่ายขึ้นและอย่างหนึ่งคือ โชคดีที่ว่าเพลงเก่าๆของพวกเราเนี่ยก็คือก็คือถูกถูกฟังถูกฮิตอะไรกันอยู่แล้วก็เลย
ยังทำงานอยู่ ไม่ค่อยเห็นเราเว้นช่วงกันเพราะว่าเราทัวร์ไปทำเพลงไปครับ
ครับผม
เราเราค้นพบวิธีในการทำเพลงทัวร์ไปด้วย แล้วทำเพลงไปด้วย
แบบเช่นว่าสมมุติแบบสมมติเราเราถึงขอนแก่นเนี่ยถึงประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยเราก็จะเริ่มทำเพลงกันแล้วเริ่มทำทำนองก่อนบ่ายโมงเสร็จประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่งแยกย้ายได้เท่าที่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเสร็จแต่ว่ามีโชว์เสร็จโชว์เสร็จห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มก็มาทำกันอีก
อ่าเราเราเราถนัดในเชิงการทำเป็นเป็นอัลบั้มอะครับเขียนทีก็คือเขียนเป็นแบบแบบเหมือนกับเขียนเป็นเออ
ตัดขอบไว้เลยว่าอยากจะทำอะไรกัน
เราจะ list กันก่อนว่าเอ้ยอัลบั้มนี้เราจะ plan กันว่ามีสักกี่เพลง
มันเป็นเพลงแนวไหนกันนะ
อ่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะช้าเร็วเศร้าไม่เศร้าสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดชอบคิดขึ้นโครงมาแบบนี้
อืม อะไรที่เรายังไม่เคยทำนะแล้วจะมาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยรวมกันปุ๊บมันจะกลายเป็นอัลบั้มที่ชื่ออะไรนะ
สำหรับศิลปินจำเป็นอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็น discography discography ก็คือ อัลบั้มต่างๆที่ออกมา ถ้าเป็นแค่ซิงเกิลมันก็จะเป็นแค่ซิงเกิล ส่วนตัวพี่พี่มองวงต่างประเทศ วงวงฝรั่งเหล่านี้นะเขายังมีงานที่เป็นอัลบั้มกันอยู่ เราก็เลยพยายามจะอยากผลักดันให้วงในค่าย Small Room มียังให้ความสำคัญกับอัลบั้มอยู่เช่นเดียวกัน
ครึ่งปีหลังนี้ค่ะ Tattoo Colour มีแผนปล่อยเพลงออกมาก่อน สามถึงสี่ เพลงนะคะ แต่ก็เล่นใหญ่ค่ะ เพราะว่าแค่เปิดตัวซิงเกิลแรกเนี่ยก็จัดเต็มแบบนี้เป็นคอนเสิร์ตนะคะ เอาใจแฟนคลับชาวนัวโดยเฉพาะค่ะ จุเข้าไป สองพัน คนด้วยกันนะคะ ส่วนอัลบั้มเต็มทำเสร็จแล้วไปครึ่งทางค่ะ น่าจะได้ฟังกันเต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ